ได้เหนื่อยอยู่ กินน้ำได้เลย ใครกดชักโครก จ้าแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณมากครับ ที่บ้านมีเยอะมากเลยฮะตุ๊กตาวันดีคืนดีก็ออกมาเดินเล่นกันไม่รู้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาฝากตุ๊กตาไปด้วย จานกบตั้งใจกดนะไม่จะมองแดนเซอร์อย่างเดียวนะ ฮะ ตาไม่ดีได้ไงก็มองอยู่ด้วยกัน นี่จานกบอยู่เป็นแบบนี้ด้วยกันครับ ฮะ เวลาจานกบเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องพักเบรกกองเลยนะ3 ชั่วโมงครึ่ง ไม่ได้ว่าปัสสาวะนานเลยนะเดินช้า เดินตะแตะตะแตะตะแตะไป ใช่เพราะว่าบริหารแต่มือไง ฮะ ว่าไป อย่าไปขายเขาเยอะนะโอเคโอเคเพราะว่าเห็นแต่นักดนตรีวันนี้เป็นหนุ่มๆไง เหมือนคุณพ่อตั้งวงดนตรี อ่ะไปจานไปต่อ